ผมไม่เอาไว้หรอก ชัชชาติท้าจิรายุโทรมาหาได้เลย ถ้ามีข้อมูลจริง หลังแย้มคนใกล้ตัวรับส่วย วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมชั้น แปด อาคารธานีนพรัตน์ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง นายชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยถึงกรณีที่นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสพรรคเพื่อไทย เคยท้วงถามเรื่องการทุจริตอาหารกลางวันนักเรียน นายชัชชาติกล่าวว่า กรณีล่าสุดเป็นการผ่านขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง โดยมีการแข่งขันตามปกติ แต่พอเป็นรายบุคคลก็จะมีจุดอ่อนแตกต่างกัน ยอมรับว่ากทมต้องมีส่วนรับผิดชอบอย่างแน่นอน ถ้ามีการทุจริตจริงก็ปฏิเสธไม่ได้ ต้องมีการตรวจสอบเข้มข้นขึ้น ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาหารกลางวัน เช่น การขอใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร การประเมินรายได้ของเขต การปฏิบัติหน้าที่ของเทศกิจ ซึ่งมีการปรับโครงสร้างระดับบริหารให้มีความยุติธรรม ต้องขอบคุณทุกคำติชม เราน้อมรับฟังทุกอย่าง ผมเชื่อว่าจะนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องของคุณภาพอาหารกลางวัน มีมาตรฐานตามที่กำหนดหรือไม่ นายชัชชาติกล่าว มีข้อมูลแจ้งมาได้เลย ผมไม่เอาไว้หรอก แต่ตอนนี้ไม่มีข้อมูล ถ้าท่านมีข้อมูลแจ้งมาเลย ท่านกับผมมีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้ว เราก็เจอกันบ่อยๆ ถ้าท่านมีก็บอกเลย ถ้าคนใกล้ตัวก็บอกชื่อมาเลย เราก็ไม่เอาไว้อยู่แล้ว ถ้าคนของเราทำไม่ดีก็ขอให้พูดอย่างมีหลักฐาน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand